ครับสวัสดีครับอ่ะถึงหน้างานแล้วครับผมก็ ทำการอัดจระบี เรียบร้อยแล้วนะ อัดจระบีเรียบร้อยแล้วครับ เตรียมลงงานสองโมง
นี่กี่โมงแล้ว
ฮะ
กี่โมงแล้ว
สองโมงละ นี่นี่หน่อยๆก็ได้เป็นไรเลท ลงไป เขาลงแล้ว
เรื่องมีอะไร
ฮะมีอะไรอ่ะ มือ เจ้าหน้าที่แกกิทามีหนู ครับก็ลงไปแต่งทางนะครับ ทำการลุยต่อเลย ดินมากระเฉดก็ต้องเกิดต้องมีพัฒนา ต้องทำความสะอาด สองร้อยลงไปแต่งทางให้แล้วครับ เจ้า เอ็กซ์ เอ็ม เอส เอ็ม
นี่ตรงนู้น อันนี้เต็มไหม
ไหน เต็ม
ตรงนั้นอีก
เต็มแล้วก็เอาฝั่งนี้อีก
ใกล้จะพรุ่งนี้อีก
อืม
ดูสีหรอก
ถ้าถ้าไม่เต็มก็พรุ่งนี้อีก
ถ้าฝนไม่ตกก็ได้
นั่นแหละ
ปูดินวะ
ขุดเตะทิ้งเตะทิ้งเลย
ไอ้ทิ้งอย่างเดียว
นั่นแหละ
รถด่วนรถด่วน จัดชาย
ได้กี่เที่ยวแล้ว
อ๋อ
ได้กี่เที่ยวแล้ว
ได้กินเที่ยวอะไรมาติดเครื่องเมื่อกี้เอง
โมไม่ยกติดอย่างเดียวเรื่อง สุดเกินจันใหญ่
โอ้รุ่นนี้เนาะ
เราเราเรามั่นใจเนาะ
มั่นใจ
มั่นใจในตัว
เราขับเองเราขับเองเรามั่นใจแต่ถ้าคนอื่นน่ะ
ใจในตัวรถเราเนาะ
ใช่
ว่ามันไม่รั่วหรอกอะไรบ้านเนี้ย
ไม่มันไม่รั่วมันไม่ซึม
ตกใจเลย
ก้มแต่ดูแต่รถเขาน่ะไม่ก้มดูรถเจ้าของมั่ง ก้มดูแต่รถเขาเลย
รถผมดูทุกวันแล้วเหรอ
ก้มดูรถเขาเดี๋ยวก็เห็นนั่นเห็นนี่ อ่ะ
โอ้น้ำขึ้นกระบะเลยอ่ะ รับก่อนเนอะเดี๋ยวลื่นทาง
จริงไหมทำไมมันไม่หยดอ่ะ
ตันหมดแล้วนี่มันติดไง
กระบะมันดีขนาดนั้นเลยวะมันไม่หยดเลยวะ โอ้ อ่ะลงไปแล้วครับ แต่น้องใหม่เริ่มเริ่มที่จะสีเริ่มที่จะขูด เจอขูดแล้ว
ย้ายมาหวาน
เออไอไอตอนย้ายมาขูดฝั่งนี้พอย้ายกลับมันก็ขูดอีกฝั่งหนึ่ง ไปแล้ว
เนี่ยซื้อไอ้ไอ้เครื่องขัด
เออ
ซื้อเครื่องขัดแก้วเลย อันเล็กๆเก้าร้อยกว่าบาท
<laughs>
เออ จากช่องชายบ้านนา เกิดกัน
โอ้ใส่แว่นดำ
โอ้เป็นดำอะไรเนาะทองแสง
<laughs> หูอะไรต้องไปก้มมันเดี๋ยวมันเห็น ถ้าก้มปุ๊บเห็นเลย
นี่ต้องให้พี่ต้อมมามาเช็คให้ โอ้ เช็คไปเรื่อยๆเนาะ ก้มแล้วก้มอีก ก้มทีหนึ่งก็พัง ก้มทีหนึ่งพังทีหนึ่ง
รถรุ่นนี้เวลาเวลาเขาจะเช็คอ่ะเขาเช็คตอนช่วงล้าง ตอนวิ่งดินเนี่ยเขาไม่ค่อยให้ก้มดูดอกตอนเราล้างเราถึงจะใช่ไหม ล้างสะอาดโอ้รถเราเป็นตรงนั้นเป็นตรงนี้แล้วก็ไปจัดการ ตอนทำงานเขาไม่ให้ก้มเขาไม่ให้ดูดอกถ้าดูปุ๊บมันจะไม่ได้งาน ใช่ไหมเออ นี่แหละมาขับรถบริษัทนี่มันสนุกแต่ต้นนี้แหละเนะ ที่สนุกแต่ตอนนี้แหละ สนุกแต่ตอนเฒ่าแก่เขาขับ ทำงานนี่ เรายืนดูยืนเล่นยืนหัวไปงั้นแหละ
เฮ้
เออพอพอเขาทำจนเหนื่อยปุ๊บ เราก็ค่อยเราก็ค่อยขึ้น สบาย
ผมต่อให้คนชายลงก่อน
ใช่ไหม
เมื่อวานลงก่อนบ่ เมื่อวานไปลง
วันเซนนลงก่อน โอ้เดี๋ยวก็หาว่าแต่คันนี้ได้เที่ยวเยอะอีกแหละ
โอ้ดูดูทาง
คันเนี้ยลองดูสิขึ้นตรงเนี้ย วิ่งขึ้นมาเลยเนาะปื๊ดขึ้น
กูลองเอายางนะชายไปใส่รถผมดูอะ
สบายแจ๋วเลยแล้วมันก็เหมือนกันนั่นแหละ
เหมือนไหมรถผมไม่มีโดก
อีมีดอกแต่ข้างเดียว
ยาง ยางยางไม่แพงครับไม่มีดอก
รถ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 ชายแบบวิ่งขึ้นสบายอะรอบเร็วเนาะ
ไหน มันก็ไม่เร็วเท่าไหร่หรอก
นี่ดอกยางเต็มเลยลูกเมื่อวานอ่ะ
ยางใหม่ยางใหม่เส้นลง
งั้นก็ซื้อไอ้นั่นมาใส่บ้างงั้นนะไอ้ดอกกับไอ้ยางไอ้เอออะไรบ้าง
อะไรบ้างนะ รถผมมีแต่อะไรบ้างวิ่งหลังถนนอ่ะ
โงโงโงหอนเลยแหละ
เครื่องแล้วจะไปด้วย
เออ
อะไรบ้างทั้งสามคันเลย ได้เก็บเอาอยู่
วันนี้จะเต็มไหมพี่
เต็ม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 ไม่ต้องห่วงเต็มอยู่แล้ววันนี้
เดี๋ยวก็เพิ่มอีก
นะ
เดี๋ยวก็เพิ่มอีก
เพิ่มไปได้จากสามวันนู่น <laughs>
ข้าวสองร้อยตัน เร็วกว่า
โอ้ เร็วได้สองร้อยก็ต้องแต่งสโลปด้วย สามฐานเสืออ้วนผอมจอมซน <laughs>
ดูรองยอมสุด
มีทุกไซส์ให้เลือกสรร แต่มีครอบครัว
เนี่ยเดี๋ยวเอาหินนั่นแหละใส่รถท้ายอ่ะ
มีโสดอยู่คนเดียว
มันจะได้รีบเต็ม
ไหน ทำไมเอาหิน
นั่นแหละยกใส่เลย
ไหนมันไม่นั่น
แต่ก็พูดเนาะ
มีโสดอยู่คนเดียวเหลาน้อย นอกนั้นมีภรรยามีลูกหมด
อันนี้
จ่ายเองอ๋ออยากอยากจะเป็นโสดกับเขาอีกบ่ โอ้ เดี๋ยวคอยติดตามคลิปต่อไปครับหลับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม ตอนนี้ก็กำลังโกยทำทางก่อนครับ แล้วก็ เอารถลงไป วิ่ง